มาแล้วครับกันที่มาครับ ยกมือไหว้ราชบุตรต่างๆวิงวอนขอร้องครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ฉันว่าพี่นะจ๊ะ พี่พาหญิงพัทยาไปเลย องค์หญิงเขาเป็นเมียของพี่มัธยออย่าพาเข้าไปเลย
จันที่มา มันไม่เกี่ยวกับเจ้า ชัยยาผู้มันข้าเดินทางไป
ไม่ได้ฉันขอร้องนะพี่นะพี่
จันที่มาเชียว
พี่
จันที่มาข้าเตือนเจ้าดีๆถอยทางเข้าไป
จะหลีกไม่ได้เราไม่ใช่พาพัทยา
ไปกับข้า จันที่มา
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ยจันที่มาเดี๋ยว ปะโถ
กันที่มานะเธอเป็นหญิงครับจะปกป้องแพรสยาได้หรือไม่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไอ้พวกนี้ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
อยู่เฉย อยู่เฉย
ตัดกำลังก่อนเลยใช่ไหม
มันไม่มีอะไรแค่ถอยไป จันที่มาเดี๋ยว
เอาแล้วครับโอ้ เฮ้ย โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ เอาแล้วครับดูที่ว่าราชบุตรมังตรา จะตามไปนำตัวแพรพยากลับมาได้หรือไม่ครับกันที่มาครับตอนนี้ รีบพาแพรพยามาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ ถ้าไปแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยคงจะหนีพ้นครับนี่ถ้าวิ่งอย่างนี้ไปไม่พ้นแน่ เอาแล้วออกมาจ้าเอ๋แล้วครับ
หลีกทางเข้าไปครับ ก็ขอภรรยากลับคืนข้า
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ถอยไป
ไปไหน
ถอยถอยไง
ให้ถอย
ถอย
อ๋อ
ถอยไป
เฮ้ย โอ้ ช่วยกัน เฮ้ยของพระเอก
แก่เหรอ
เอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
แผลเก่ายังไม่หายเลย
แข็งแรงใช่ไหม แข็งมากใช่ไหม
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ถอยไป ตาย
เอาแล้วครับนี่ เอาแล้วเอาสู้ตายแล้ว
พี่เก่งเหรอ ไอ้เรื่องของผู้หญิง
แอปสู้ไม่ได้ก็ยกมือไหว้เลยลูก สู้ไม่ได้ยกมือไหว้ขอร้องครับ
แล้วบอกว่าแรงไม่เยอะไง
ไม่ได้
ถอยไป
ไม่ถอย
ถอยถอยไง
เอาแล้วครับตอนนี้ โอ้โห นี่ครับ พอคะแนนจะนำซะหน่อยก็เสียลูกมวยครับตอนนี้ เอาแล้วครับ หญิงเลยจะขายได้ครับโป้งเดียวครับตูดผมเดียวครับ นี่ครับ ทีเดียวน็อกเลยครับ
ปล่อยผมฉันผมจะไม่ไป
ไป
ไม่ ไป
ไป โอ้โหไปเถอะ
โอ้โหนี่ครับมารยาทดีครับ
เดี๋ยว